ถ้ามีเวลานานก็สามารถมาเข้าตามวิธีอย่างเงี้ยได้ค่ะกลับดึกๆได้ก็ถ้าเข้าพิธีนี้ได้ก็จะดีมากเลยค่ะ ค่ะ
พิธีลอดโบสถ์ที่นี่คือโบสถ์ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ตรงที่เป็นโบสถ์ยกใต้ถุนสูงขึ้นมาค่ะ ตอนก่อนที่จะเข้าไปค่ะ จะมีแม่ชีอยู่ข้างหน้าค่ะ คือแม่ชีจะคอยแนะนำวิธีบอกว่าให้เราปฏิบัติยังไงอะค่ะ แต่จริงๆแล้วคือในใบค่ะ จะมีเป็นขั้นตอนบอกหมดเลยค่ะว่า1ให้ท่องชื่อเรา แล้วก็ คืออธิษฐานแต่ละข้อคือในนั้นครบหมดเลยอะค่ะ ก็แค่ให้เราเดินวนไป เราสามารถเดินได้มีในนั้นคือมี3รอบ5รอบ7รอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ที่หนูไปวนคือไปวน9รอบค่ะ การวนก็คือวนแม่ชีบอกมาค่ะว่าให้วนซ้าย8รอบ แล้วก็วนขวารอบสุดท้าย1รอบค่ะนั่นคือเขาจะบอกว่าบอกชื่อเราแล้วก็ เหมือนกับสิ่งที่ไม่ดีอะไรในนั้นนะคะ คือจะเป็นขั้นตอนหมดเลยค่ะ ทั้งหมด ค่ะ
รู้สึกไงครับ มีเปลี่ยนแปลงไหมในใจเรา
ก็ คือตอน
สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
สบาย ก็สบายใจเหมือนมีสมาธิค่ะ เพราะว่าตอนท่องไปก็ค่อยๆเดิน เพราะว่าตอนเดินต้องมองเป็นแผ่นกระดาษนะคะที่ขั้นตอนด้วยแล้วก็เดินด้วยค่ะ มันก็ค่อยๆ คือตอนที่หนูเดินหนูค่อยๆเดินนะคะ ไม่ได้รีบ
มีสมาธิไปด้วย
ค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะที่เคยมาลอดโบสถ์ก็ไม่ทราบว่าที่อื่นมีหรือเปล่าแต่ว่า ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่มาที่นี่แล้วก็ได้ลอดโบสถ์เลยคือตอนที่ลอดโบสถ์นะคะก็ อย่างที่บอกค่ะว่ามีกระดาษมาให้แล้วเราก็อธิษฐานแล้วก็ ท่องตามที่กระดาษที่ในกระดาษบอกอะค่ะแล้วก็ได้ทำสมาธิด้วย
ให้ทำคือบอกว่าให้อธิษฐานก่อนตั้งนะโม3จบแล้วก็ให้ไปไหว้จากนั้นให้ปิดทองหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองแล้วก็ ลูกอุโบสถอะค่ะ
ลูกนิมิต
ก็ ใช่ลูกนิมิตค่ะหนูอธิษฐานตอนนั้นนะคะอธิษฐานเสร็จแล้วก็ถึงค่อยวนรอบค่ะ เพราะว่าตอนวนไม่ได้นึกอย่างอื่นเพราะว่าเราอ่านตามใบขั้นตอน มีประมาณ11-12ข้อมั้งคะอันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะคือหนูไม่เคยมาที่วัดนี้ค่ะแต่ด้วยคุณน้าเคยมาก็คือแบบว่า คิดว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านก็แบบว่า มีคนเลื่อมใสท่านเยอะอะค่ะแล้วคือพิธีลอดโบสถ์หนูก็ รู้ว่าคืออธิษฐานอะไรไปก็ น่าจะสมหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยลองลอดโบสถ์ดูค่ะ
ครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาเพราะว่าการลอดโบสถ์เป็น
ครับ
เหมือนฝึกสมาธิจิตเราให้นิ่งเวลาเราเดินรอบอะค่ะ คือถ้าใครอยากจะขอพรหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจอะไรก็สามารถเชิญมาลอดโบสถ์ได้ที่วัดเจริญสุขารามหลวงพ่อสายที่สมุทรสาครค่ะ